สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านค่ะ พบกับปุ้ยกันอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะ เราอยู่กันที่ถนนเสรีไทย 64 มีนบุรีกรุงเทพค่ะ อัปเดตรถเข้าใหม่นะคะ รถครอบครัวนะคะสำหรับคันนี้เลยค่ะ Mitsubishi Pajero Sport นะคะ 2.4 GT ค่ะ ขับ 4 นะคะสำหรับคันนี้เป็นรถปี 2015 นะคะ.16 นะคะ ราคาซื้อขาย ราคาเสนอขายอยู่ที่ 839,000 บาทนะคะ ได้เป็นสีเทานะคะสำหรับคันนี้ได้เป็นขับเคลื่อน4ล้อนะคะ ออปชั่นค่อนข้างครบเลยนะคะสำหรับท่านใดที่ชื่นชอบสีเทานะคะ ไม่ควรพลาดเลยนะคะ ได้เป็นขับเคลื่อน4ไปเลย นะคะคันนี้เป็นโฉมใหม่โฉม All New นะคะ 15.16 นะคะสำหรับคันนี้ค่ะ รายละเอียดรถสวยครบกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจอยากจะ เข้ามาดูรถตัวจริงนะคะ เข้ามาได้เลยค่ะ ที่ถนนเสรีไทย 64 มีนบุรีกรุงเทพค่ะ ติดต่อที่เบอร์ปุ้ยได้ทุกวันนะคะ อยู่ เบอร์ติดต่อ 064-146-2466 ค่ะ นะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ลูกค้าจะได้ในส่วนของตัวแม็กเดิมโรงงานเลยนะคะสำหรับ Mitsubishi Pajero Sport คันนี้ค่ะ เป็นแม็กเดิมโรงงานนะคะ ยางติดรถนะคะ ปี 2018 นะคะ ในส่วนของตัวยาง นะคะ เดี๋ยวจะเช็คนะคะ ให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ในส่วนของรายละเอียดของตัวยางนะคะ ต้องตรวจเช็คแล้วก็ เช็คสภาพยางอีกรอบหนึ่งนะคะ ว่าจะต้องเปลี่ยน ให้ลูกค้าใหม่นะคะสำหรับคันนี้ค่ะ เป็นแม็กขอบ 18 นะคะ สีจะได้เป็นสีเทาดำเป็นสีเดิมโรงงานนะคะ รถไม่เคยมีประวัติการเปลี่ยนสีกับสีมาแน่นอน นะคะสำหรับ Mitsubishi Pajero Sport คันนี้ค่ะ ภายในนะคะจะได้เป็นเบาะหนังสีดำแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ในส่วนของจอมีจอมาให้เรียบร้อยค่ะ ระบบเกียร์ออโต้นะคะ ปรับโหมดนะคะ ขับ 2 ขับ 4 นะคะ ลูกค้าสามารถปรับตรงนี้ได้เลยนะคะ คันนี้ไมล์จะวิ่งอยู่ที่100,000 กับ 5,000 105,000 นะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ได้รถปี 2015 ตัว 16 นะคะ ขับ 4 เป็นปุ่ม push start นะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน กุญแจรีโมทนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ สวยๆ สภาพเดิมๆ พร้อมใช้งานนะคะ รับประกันในส่วนของตัวโครงสร้างรถนะคะ ไม่มีตัดต่อ ไม่มีเปลี่ยนมาแน่นอนนะคะ ในส่วนตรงนี้ค่ะ สติ๊กเกอร์นะคะ เช็ค ในส่วนของตัวลมยางนะคะ นี้เลยค่ะ มีคิ้วกันสาดนะคะ ฟิล์มติดมาให้เรียบร้อยนะคะ ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยเลยนะคะสำหรับ ตัว Mitsubishi Pajero Sport คันนี้ค่ะ ภายในนะคะเบาะหนังสีดำนุ่มๆแบบนี้เลยค่ะเบาะเดิมโรงงานนะคะ ในส่วนของห้องผู้โดยสารนะคะจะมีจอกลางแบบนี้มาให้เรียบร้อยเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของไฟด้านในห้องเก๋งนะคะ จอนี่คือในห้องผู้โดยสาร สามารถใช้งานได้ปกติเลยค่ะ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดก็สามารถออกรถกับปุ้ยได้นะคะเพียงติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะที่เบอร์ติดต่อ 064-146-2466 นะคะ ออกรถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะผ่อนค่างวดสูงสุดได้ถึง84งวดค่ะค่างวดอยู่ที่ 11,000 บาทนะคะ ขออภัยค่ะค่างวดสูงสุดถึง84งวดนะคะจะอยู่ที่ประมาณ 14,000 บาทถึง 15,000 บาทนะคะสำหรับ Mitsubishi Pajero Sport นะคะ 2.4 GT ขับ 4 คันนี้รถปี 2015-16 สีเทาแบบนี้เลยค่ะ สวยๆกันเลยนะคะ เซ็นเซอร์หลังนะคะมีทั้งหมด 6 จุดนะคะ แล้วก็ในส่วนของกล้อง มองหลังนะคะกล้องถอยหลังแล้วก็ฝาท้ายนะคะเปิดมือปกติแมนนวลปกติได้เลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ท่านใดที่สนใจรายละเอียดนะคะก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลยค่ะ นะคะออกรถได้ทุกอาชีพนะคะมีบริการส่งรถทั่วไทยค่ะลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ทั่วไทยเลยนะคะ
จันโต้ยีราฟ
สภาพรถนี่คือบอกได้เลยว่าพร้อมใช้งานนะคะ เบาะด้านหลังสามารถพับเก็บได้นะคะ พับเก็บได้เลยนะคะ
15อะไรสักอย่างเนี่ยครับ
โอเค ในห้องผู้โดยสารนะคะ จัดไฟแนนซ์ต่างจังหวัดง่ายมากๆนะคะลูกค้าติดต่อหาเบอร์ปุ้ยได้เลยค่ะหรือจะแอดไลน์เข้ามาที่เบอร์นี้ได้เลยนะคะ 0641462466 นะคะปุ้ยจะใส่ลิงก์ไลน์ไว้นะคะในส่วนของใต้คลิปนี้นะคะลูกค้าสามารถเพิ่ม เพื่อนกันเข้ามาได้นะคะติดต่อสอบถามข้อมูลกันก่อนได้นะคะ สอบถามข้อมูลมีรถเทิร์นก็สามารถนะคะ เช็คราคากันก่อนได้เลยนะคะรถเทิร์นเราทางบริษัทเราก็รับเช่นกันเลยนะคะ ไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนก็สามารถออกรถกับปุ้ยได้ค่ะนะคะ ลูกค้าทำอาชีพนะคะ ค้าขายทำธุรกิจส่วนตัวเป็นพนักงานบริษัทใบรับรองเงินเดือน หรือรับเงินสดก็สามารถออกได้เช่นกัน มีเครดิตหรือไม่มีเครดิตก็สามารถออกได้นะคะ เรามีสถาบันการเงินรองรับมีการจัดไฟแนนซ์มากกว่านะคะ 10 สถาบันการเงินนะคะ อย่าลืมฝากกด subscribe กดสั่นกระดิ่งกดติดตามไว้เลยนะคะปุ้ยจะมาอัปเดตข้อมูลสวยๆรถสวยๆ แบบนี้กันอย่างต่อเนื่องค่ะ นะคะ คลิปหน้าเราจะมาพบกับการอัปเดตรถคันไหน รถสวยๆ สภาพดีๆ แบบนี้อย่าลืมฝากกดติดตามไว้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ปุ้ยขอตัวลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ